สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Channel My Cooking Family ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำไก่ต้มน้ำปลาครับ สำหรับไก่นะครับ ผมจะใช้เป็นส่วนของน่องไก่นะครับ แล้วผมก็ได้ทำการล้างด้วยน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ รากผักชีสี่รากครับ บุให้พอแตกประมาณนี้พอนะครับ กระเทียมครับ ผมจะใช้สิบกลีบครับ บุให้แตกประมาณนี้พอนะครับ พริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยครับ โขลกให้แตกประมาณนี้พอนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปในหม้อครับ รากผักชีครับ พริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปเลย กระเทียมครับที่เราบุไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปเลย น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เพื่อเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานครับ น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เติมน้ำนะครับ ให้พอท่วมไก่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้พอนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งไฟเลยนะครับ ตั้งไฟอ่อนๆพอนะครับ เพราะถ้าหากเราใช้ไฟแรงนะครับ อาจจะทำให้น่องไก่ของเราฉีกขาดได้ครับ เราจะต้มไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้ามีฟองแบบนี้นะครับ ให้ช้อนออกได้เลยนะครับ โอเคครับ ไม่ต้องปิดฝานะครับ โอเคครับ พอเราต้มไปได้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ เราก็จะมากลับด้านนะครับ เพื่อที่ไก่น่องไก่ของเราจะได้สุกอย่างทั่วถึงนะครับ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวหนังไก่ของเราจะฉีกขาดได้นะครับ โอเคครับ ในระหว่างรอไก่สุกนะครับ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะครับ กระเทียมสิบกลีบครับ พริกขี้หนูสวนประมาณนี้เลยนะครับ รากผักชีสามรากครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วเราก็ยีให้เข้ากันเลยนะครับ ผมจะชิมดูนะครับผม อืม รสชาติแซ่บจัดจ้านมากเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ต้มไว้จนครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ไก่ต้มน้ำปลาพร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับไก่ต้มน้ำปลาครับ เสิร์ฟคู่พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับ อืม หน้าตาน่าทานมากเลยครับ อืม รสชาติอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มน้ำจิ้มดูนะครับ อืม รสชาติแซ่บมากเลยครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปจบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ